ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RizingFaze นะครับ และวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Ragnarok M Classic กันอีกเช่นเคยนะครับ โดยวันนี้นะครับผมจะมาทำ guide แนวทางการเล่น Assassin อีกหนึ่งสายเพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ นั่นก็คือ Assassin สาย Soul Breaker นั่นเองนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเรามาพูดถึงข้อดีข้อเสียของ Assassin สาย Soul Breaker กันก่อนเลยนะครับสำหรับข้อดีนะครับ ข้อแรกเลยก็คือจะเป็นสายตีระยะไกลนะครับจะทำให้เราเล่นได้ค่อนข้างง่ายในการลง dungeon หรือว่าการเล่น PVP Guild War ต่างๆ นั่นเองนะครับ และข้อดีข้อที่2นะครับก็คือเป็นสายที่เก่งในการเล่น PVP และก็ Guild War มากๆเลยนะครับ เนื่องจากเป็นสายที่โจมตีระยะไกลได้ มี mobility ในการเคลื่อนที่ค่อนข้างเยอะทั้งการวิ่งเร็ว แล้วก็ยังจับตัวยากทั้งมี hiding มี backslide หายตัว และนอกจากนี้ก็ยังมีสกิลป่วนอีกเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการใช้หมอกพิษทำให้ศัตรูติดพิษ หรือจะเป็นสกิล passive ของสาย Soul Breaker ที่จะทำให้ศัตรูมีโอกาสติด fear ถึง 45%จึงทำให้สายนี้เป็นสายที่น่าเล่นในการเล่น PVP และก็ Guild War มากๆเลยนะครับ และในส่วนของข้อเสียของสาย Soul Breaker นะครับก็คือข้อแรกนะฮะสายนี้จะเป็นสายที่ใช้เฟืองในการเล่นเยอะมากๆเลยนะครับอย่างต่ำก็ต้องมีประมาณ 60 เฟืองแล้วนะครับมันถึงจะเล่นได้ค่อนข้างโอเคหรือถ้าเราต้องการจะให้มันเล่นได้อย่างเต็มที่มีความแรงพอสมควรเนี่ยมันก็ต้องใช้เฟืองสูงถึง 200 กว่าชิ้นเลยนะครับจึงเป็นสายหนึ่งที่ไม่เหมาะสำหรับการเล่นใหม่ๆมากๆนะครับเพราะว่าจะต้องใช้เวลาในการเก็บสะสมเฟืองมาเป็นระยะเวลาค่อนข้างนานนะครับและข้อเสียข้อที่ 2 ก็คือ damage ของสกิล Soul Breaker เนี่ยสู้ damage ของสายที่ยิงไกลอาชีพอื่นไม่ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Rogue Triangle Shot หรือว่า Monk ปาบอลนะครับที่เป็นสายสกิลที่เน้นยิงไกลเหมือนกันสองอาชีพที่พูดไปก็มีความแรงที่มากกว่าแอดที่เป็นสาย Soul Breaker ทั้งหมดเลยนะครับแล้วถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดู guide ในส่วนถัดไปกันเลยครับ และสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมที่จริงใจ เติมถูกเติมไว เติมสะดวกผ่านเว็บไซต์ได้ตลอด 24 ชั่วโมง ผมก็ขอแนะนำร้าน Pay to Win Top Up เลยนะครับ มีเกมให้เติมเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Ragnarok M Classic The Ragnarok Ragnarok Online และ Landverse Ragnarok Rebirth Ragnarok X Ragnarok Origin โอ้ย เอาเป็นว่าตระกูล Ragnarok อ่ะคือเติมได้ทุกเวอร์ชันเลยนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีทั้ง POE 2 Cabal Yulgang Honkai Impact Genshin ROV Free Fire หรือจะเป็นเกมใน PC ก็เติมได้นะครับ เช่น PUBG Valorant แล้วก็ League of Legends สำหรับผู้ที่สนใจสามารถกดลิงก์ Pay to Win Top Up ได้ที่ Description ใต้คลิปนี้เลยนะครับ และตอนเติมเงินอย่าลืมกรอก Streamer Code FAZE เพื่อสนับสนุนช่องผมด้วยนะครับ ขอบพระคุณหลาย ๆ ครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่status กันก่อนเหมือนเดิมเลยนะครับผมสำหรับสาย Soul Breaker นะครับ เริ่มแรกมาเนี่ยให้เพื่อนๆเล่นสายมีดเบิ้ลกันไปก่อนนะครับ ก็เล่นไปเรื่อยจนเรามีเฟืองแล้วก็อัพ rune ได้เยอะมากพอสมควรแล้วนะครับ เราถึงค่อยย้ายมาเล่นสาย Soul Breaker กันอีกทีหนึ่งนะครับอ่ะสำหรับ status ของสาย Soul Breaker นะครับ status ที่สำคัญที่สุดก็คือ status ค่า INT นั่นเองนะครับส่วน status ที่รองลงมาที่จะเพิ่ม damage ได้ก็คือค่า Strength นะครับ แล้วก็อีก status หนึ่งที่สำคัญอีกเช่นกันก็คือ status ค่า DEX นะครับ เพราะว่าสกิล Soul Breaker เนี่ยถ้าอัพเต็มเลเวล20 นะครับจะมีหลอดร่ายอยู่ที่ 3 วินาทีนะครับ เราก็เลยจำเป็นจะต้องมีค่า DEX เพื่อที่จะทำให้ Soul Breaker ไร้หลอดนะครับ ซึ่งในส่วนของการอัพค่า DEX นะครับเพื่อนๆจะต้องไปคำนวณกันเอาเองในแต่ละตัวละครนะครับ เพราะว่าตัวละครของแต่ละคนก็จะมีค่า DEX ที่บวกด้านหลังที่ไม่เท่ากันนะครับ ซึ่งการจะทำให้ Soul Breaker ไร้หลอดนะครับก็ให้เราทำค่าลดร่ายลบ 2.73 วินาทีให้ได้นะครับ เพียงเท่านี้ Soul Breaker ของเราก็จะร่ายไร้หลอดแล้วนะครับ ซึ่งสำหรับ status ตัวละครของผมเนี่ยถ้าใส่อุปกรณ์แล้วก็การ์ดครบทุกชิ้นแล้วนะครับจะใช้ค่า DEX แค่ 42 หน่วยเท่านั้นนะครับก็จะสามารถใช้ Soul Breaker แบบไร้หลอดได้แล้วนะครับก็ให้เรามาอัพค่า DEX ก่อนเป็นอย่างแรกเลยนะครับเพื่อให้ทำให้ Soul Breaker ไร้หลอด จากนั้นก็ไปลงค่า INT นะครับค่า INT เนี่ยอัพไปให้เต็มเลยนะครับ 99 เลย จากนั้น point ที่เหลือนะครับก็ให้เราไปลง Strength จนกว่าจะหมดเลยนะครับแล้วหลังจากนี้ถ้าเลเวลเราอัพแล้วก็ไปลง Strength เพิ่มอีกเรื่อยๆนะครับถัดมานะครับก็จะเป็นเรื่องของการอัพสกิลกันบ้างนะครับสำหรับการอัพสกิลของสาย Soul Breaker นะครับตอนเป็นคลาสแรกหรือว่าคลาสโจรเนี่ยก็ให้เราอัพ Improve Flee ให้เต็มเลยนะครับแล้วก็ Hiding เต็มนะครับ Enchant Poison เต็มนะครับแล้วก็ Detoxify 1นะครับที่เหลือก็จะไปลงเป็น Ambush 9นะครับเพียงเท่านี้ก็จะครบ 40 point แล้วนะครับ ถัดมาตอนเป็น Assassin นะครับ ก็ให้เราไปอัพในส่วนของ Enhance Enchant Poison เต็มนะครับ Backslide เต็ม 10 นะครับ ซึ่งสกิลสำคัญสำคัญของคลาส Assassin ที่ใช้กับสาย Soul Breaker เนี่ยก็มีแค่นี้เลยนะครับ แค่ 2 สกิลนี้ ส่วน point ที่เหลือจะเอาไปอัพอะไรเพิ่มก็ได้นะครับ เอาไปอัพบ่อพิษเต็ม 10 เอาไปอัพ Venom Dart 5 แล้วก็เอาไปอัพ Kata Mastery 5 แบบนี้ก็ได้นะครับ ถัดมาตอนที่เราเป็น Assassin Cross นะครับ ก็ให้เราอัพ Soul Breaker เต็ม 10 เลยนะครับ Enchant Deadly Poison เต็ม 10 นะครับ ซึ่งสกิลสำคัญของสาย Soul Breaker สำหรับคลาส Assassin Cross เนี่ยก็มีแค่นี้เลยเช่นเดียวกันนะครับพอยที่เหลือเพื่อนๆอาจจะเอาไปอัพเป็น Enhance Hiding เต็ม 5 Assassin Heart 5 แล้วก็ไปอัพ Assassin Halo ให้เต็ม 10 ก็ได้นะครับ เพราะว่าบางทีเวลาเราไปอยู่ในตี้ที่เขาต้องการค่า crit rate เนี่ยเราก็สามารถที่จะ buff Assassin Halo ให้กับคนที่ต้องการค่า crit rate ได้นั่นเองนะครับ ถัดมานะครับหลังจากที่เราเป็น Assassin Cross แล้วก็ Job 40 ขึ้นไปแล้วนะครับเราก็จะสามารถปลด Limit Break ของสกิลเพิ่มเติมเข้าไปได้นั่นเองนะครับก็ให้เพื่อนๆมาอัพ Soul Breaker ให้เต็ม 20 นะครับแล้วก็ Enchant Deadly Poison เต็ม 20 นะครับถัดมาก็มาอัพ Improve Flee เต็ม 15 นะครับแล้วอีก5 point ที่เหลือก็ให้มาอัพเป็น Enhance Hiding ให้เต็ม 10 นะครับซึ่งก็จะทำให้เวลาที่เราหายตัวเนี่ยเราจะวิ่งเร็วขึ้นอีก 20%นะครับถัดมาตอนเป็น Guillotine Cross นะครับก็จะมีสกิลที่สำคัญที่สุดของสาย Soul Breaker อยู่ในอาชีพ Guillotine Cross นั่นก็คือสกิล Mind Intimidate นะครับสกิลนี้เนี่ยจะทำให้ Soul Breaker มีโอกาสทำให้ศัตรูติดสถานะหวาดกลัวนะครับหรือว่าสถานะ Fear แล้วก็จะทำให้ศัตรูคนนั้นที่ติดสถานะ Fear อยู่เนี่ยโดน damage จาก Soul Breaker แรงขึ้นด้วยนะครับซึ่งถ้าอัพเต็มเลเวล15 เลยเนี่ยเวลาที่เราใช้ Soul Breaker ก็จะมีโอกาส 45%ที่จะทำให้ศัตรูติดสถานะหวาดกลัวนะครับแล้วก็สกิล Soul Breaker ก็จะทำ damage ใส่ศัตรูที่ติดสถานะหวาดกลัวได้แรงขึ้นอีก 30%แล้วนอกจากนั้นถ้าเราใส่มีดอยู่จะทำให้ Soul Breaker ของเราความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก 15%ด้วยนะครับแต่ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเราเพิ่งเปลี่ยนเป็น Guillotine Cross ใหม่ๆ job เราอาจจะยังน้อยอยู่นะครับแล้วถ้าเราต้องการความป่วนให้มากขึ้นในการเล่น PVP หรือ GVG หรือว่าต้องการที่จะเคลียร์มอนหมู่ได้ดีขึ้นนะครับผมก็จะแนะนำให้เพื่อนๆมาอัพสกิล Poison Smoke ให้ได้เลเวล6ก่อนนะครับ จากนั้นก็ค่อยไปอัพ Mind Intimidate ให้เต็ม 15 กันอีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับ ถ้าเอาตามสไตล์ที่ผมเล่นก็คือผมก็จะอัพ Poison Weapon 5 นะครับ New Poison Research 5 นะครับ แล้วก็มาอัพ Poison Smoke 6 นะครับ ส่วน point ที่เหลือผมก็จะไปลง Mind Intimidate ให้เต็มเวล 15 ไปเลยนะครับ ซึ่งหลังจากที่ Mind Intimidate ผมเต็มเลเวล 15 แล้วผมก็จะกลับมาอัพ New Poison Research ให้เต็มเลเวล 10 แล้วก็ไปอัพ Poison Weapon ให้เต็มเลเวล 10 นะครับ แล้วก็จะไปอัพ Poison Smoke ให้เต็มเลเวล 15 กันต่อไปนะครับ เรื่องถัดมานะครับเราก็มาต่อกันที่เรื่องอุปกรณ์สวมใส่กันอีกเช่นเคยนะครับ อุปกรณ์สวมใส่ของสาย Soul Breaker เนี่ยจะคล้ายๆกับสายมีดเบิลเลยนะครับแต่เรามาเริ่มกันที่ส่วนโล่กันก่อนนะครับ ส่วนโล่เนี่ยก็ยังใช้เหมือนกับของสายมีดเบิลเลยก็คือใช้โล่ที่เป็นโล่ Academy ซึ่งเป็นสายเจาะเกราะนะครับหรือถ้าใครที่มีงบมากกว่านี้จะไปใช้เป็นโลซาบาสเลตก็ได้เช่นเดียวกันนะครับถัดมาในส่วนของเสื้อนะครับในส่วนของเสื้อเนี่ยจะมีสิ่งที่แตกต่างกับสายมีดเบิลอยู่เล็กน้อยนะครับก็คือเสื้อที่จะใช้กับสาย Soul Breaker เนี่ยจะเป็นเสื้อ Academy ที่จะบวกค่า INT 5 หน่วยด้วยนะครับจะต่างกับเสื้อของสายมีดเบิลนะครับเพราะว่าเสื้อของสายมีดเบิลเนี่ยจะใช้เป็นเสื้อที่บวกค่า Strength 8 หน่วยแล้วก็ได้เป็น P damage นะครับส่วนของสาย Soul Breaker ก็จะเป็นเสื้อ Academy อีกตัวหนึ่งนะครับที่ได้เป็นค่า INT 5 Strength 5 แล้วก็ Dex 5นะครับแล้วก็เมื่อตีบวก 12 ได้ก็จะบวก P Attack M Attack อีก 16%นั่นเองนะครับถัดมาในส่วนผ้าคลุมนะครับก็สามารถที่จะเลือกใช้ผ้าคลุมเป็นผ้าคลุม Academy ที่เป็นสายเจาะเกราะได้เหมือนเดิมนะครับซึ่งก็จะได้ค่า Strength 6 หน่วย Max HP 1,800แล้วก็เมื่อตีบวก 12 ก็จะได้ค่าเจาะเกราะ 15%นะครับหรือถ้าใครที่มีงบมากขึ้นมาหน่อยจะมาใช้เป็นผ้าคลุม Ancient Cape ก็ได้เหมือนเดิมนะครับซึ่งก็จะได้ Max HP 900 แล้วก็ได้เจาะเกราะอีก 15%นะครับซึ่งข้อดีของ Ancient Cape ก็คือเมื่อเราอัพขั้น 4 แล้วตีบวก 8 ได้แล้วนะครับทุกๆค่าเจาะเกราะ 1%ของตัวละครของเรานะครับก็จะสามารถแปลงไปเป็นค่า Attack ได้ 0.5 หน่วยนั่นเอง แล้วถ้าตีบวก 12 ก็จะได้ Attack เพิ่มอีก 3%นั่นเองนะครับถัดมาในส่วนของรองเท้านะครับก็จะใช้เป็นรองเท้า Academy ที่บวกค่า Strength 3 Int 3 แล้วก็ Dex 3นะครับซึ่งก็จะต่างกับรองเท้าของสายมีดเบิลนะครับเพราะว่ารองเท้าสายมีดเบิลจะใช้เป็นรองเท้าตัวนี้แทนนะครับที่ได้ Strength 3 แล้วก็ Dex 3นะครับจะไม่มีการบวกค่า INT แต่ว่ารองเท้าของสายมีดเบิลก็จะได้ค่า P Attack ที่มากกว่าเพราะว่าจะได้ P Attack อยู่ที่ 45 หน่วยนะครับส่วนรองเท้าของสาย Soul Break ที่มีบวกค่า INT มา 3 หน่วยเนี่ยจะได้ P Attack น้อยกว่าก็คือจะได้ P Attack ที่ 36 หน่วยนะครับแต่ถามว่ามันมีผลต่างกันเยอะขนาดนั้นไหมมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกันเลยนะครับเราสามารถที่จะใช้เป็นรองเท้าตัวนี้ใช้ทั้งสายมีดเบิลแล้วก็ใช้ทั้งสาย Soul Breaker เลยก็ได้นะครับจะได้ไม่ต้องทำ2ชิ้นถัดมาในส่วนของเครื่องประดับนะครับก็ยังใช้เป็นเครื่องประดับเดียวกันกับของสายมีดเบิลเลยก็คือเครื่องประดับ Academy สายเจาะเกราะนะครับที่จะได้ค่า Strength 5 แล้วก็ Dex 5นะครับแต่ถ้าตีบวก 12 ได้ก็จะได้ค่าเจาะเกราะอีก 6%นะครับส่วนถ้าใครที่มีค่าเจาะเกราะเยอะมากๆแล้วเราต้องการจะหาค่า P Attack เพิ่มเนี่ยก็สามารถที่จะมาใช้เป็นแหวน Academy ที่เป็นแหวนที่บวก P Attack เพิ่ม 40 หน่วยแล้วก็ตีบวก 12 จะได้ค่า P Attack เพิ่มอีก 4%ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับหรือถ้าใครที่อยากจะเร่งความแรงของ Soul Breaker ให้มันแรงยิ่งขึ้นไปอีกนะครับแล้วมีงบขึ้นมาหน่อยเนี่ยก็สามารถที่จะมาทำเป็นแหวน Morpheus Ring ได้นะครับเพราะแหวน Morpheus Ring เนี่ยจะได้ค่า INT ถึง 8 หน่วยเลยแต่ข้อเสียก็จะเหมือนเดิมเลยก็คือจะเจาะรูได้ค่อนข้างยากนั่นเองนะครับถัดมาในส่วนของอุปกรณ์ฝั่งขวาที่เป็นพวกส่วนหัวส่วนตาส่วนปากนะครับก็สามารถที่จะใช้ของเดียวกันกับสายมีดเบิลได้เลยนะครับก็สามารถที่จะไปหาหมวกหาส่วนหน้าหาส่วนปาก หาส่วนหลัง หาส่วนหางที่เน้นไปทางค่า INT เป็นหลักก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ส่วนตัวผมคิดว่าใช้เป็นพวกค่า P Attack ใช้เป็นพวกค่า Pen ใช้เป็นพวกค่าเจาะเกราะเหมือนกับสายมีดเบิ้ลไปเลยก็ได้นะครับเพราะว่ามันก็จะได้ประหยัดเงินไม่ต้องทำหลายชิ้นนั่นเองนะครับและชิ้นสุดท้ายที่เราจะพูดถึงก็คือในส่วนของอาวุธนะครับซึ่งอาวุธของสายมีด Soul Breaker นะครับจะเป็นอาวุธที่ชื่อว่า Fortune Sword นะครับและคุณสมบัติของมีด Fortune Sword ก็คือจะได้ค่า INT 10 หน่วยนะครับได้ Max HP 600 แล้วก็ damage ของ Soul Breaker จะแรงขึ้น 20%นะครับแล้วเมื่อเราตีบวก 15 ได้นะครับสกิล Soul Breaker จะเอาความเสียหายระยะไกลมาคำนวณเพิ่มเติมเข้าไปนะครับก็จะทำให้เราสามารถที่จะเปลี่ยนในส่วนของโล่เนี่ยไปใส่เป็นตัว Nine Bracelet หรือว่าตัวกำไลข้อมือของมิดเทจที่บวก damage ระยะไกลมาเพิ่ม damage ก็ได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับแต่ถ้ายังไม่บวก 15 เนี่ยเราอย่าเพิ่งไปใช้อะไรที่บวกการโจมตีระยะไกลนะครับเพราะว่ามันยังไม่ได้เอาการโจมตีระยะไกลมาคำนวณนะครับโดยให้เราอัพขั้นมีด Fortune Sword ให้เต็มไปถึงขั้น 8 ได้เลยนะครับแล้วก็การตีบวกขั้นต่ำของมีด Fortune Sword เนี่ยผมก็แนะนำให้ตีบวกไว้ที่ขั้นบวก 10 นะครับเนื่องจากการอัพขั้นขั้นที่4เนี่ยถ้าเราตีบวกมีด Fortune Sword ได้ถึงบวก 10 แล้วด้วยนะครับจะทำให้ Soul Breaker ของเราสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก 20%นั่นเองนะครับแล้วก็ตอนขั้นที่ 8 นะครับสกิล Soul Breaker ของเราจะแรงขึ้นอีก 5%นะครับแล้วถ้าเราตีบวกได้ถึงบวก5 Soul Breaker ของเราก็จะแรงขึ้นอีก 5%นะครับและหลังจากนั้นถ้าเราตีบวก 15 สกิล Soul Breaker ของเราก็จะแรงขึ้นอีก 10%นั่นเองนะครับเรื่องถัดมาก็จะเป็นในส่วนของการ์ดกันบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่การ์ดในส่วนของโล่กันก่อนเลยแล้วกันนะครับสำหรับการ์ดใบแรกที่ดีแล้วก็หาง่ายราคาถูกนะครับก็คือการ์ดใบนี้เลยนะครับ Highland Parasite นะครับคุณสมบัติของการ์ดนี้ก็คือจะทำให้สกิล Soul Breaker ของเราลดสกิล delay ลงไป 0.5 วินาทีนะครับซึ่งข้อดีของการ์ดใบนี้ก็คือเราสามารถที่จะใช้การ์ดใบนี้ได้ในช่วงที่ rune ของเรายังมีไม่เยอะนะครับเพราะว่าเบื้องต้นสกิล Soul Breaker ของเราจะมี cooldown หรือว่าสกิล delay อยู่ที่ 2 วินาทีนั่นเองนะครับและใน rune ของเราก็สามารถที่จะอัพลด cooldown ของสกิล Soul Breaker ได้ทั้งหมด 4 ชิ้นนะครับชิ้นละ 0.25 วินาทีนะครับ4ชิ้นก็เท่ากับลดไปได้ 1 วินาทีนะครับแต่ถ้าในช่วงที่เรายังมีเฟืองน้อยหรือยังมี rune น้อยอยู่เนี่ยเราก็สามารถที่จะใช้การ์ด Highland Parasite ใบนี้เพื่อจะลดสกิล delay ของ Soul Breaker ลงไป 0.5 วินาที แล้วก็ให้เราไปอัพ rune ลด cooldown ของ Soul Breaker แค่ 2 ชิ้นนะครับซึ่งก็จะลดได้ 0.5 วินาที รวมกับ Highland Parasite ใบนี้ก็จะกลายเป็นลด 1 วินาทีนั่นเองนะครับใบที่ 2 ที่น่าสนใจและทำง่ายอีกเช่นเดียวกันก็คือการ์ด Enchant Deadly Poison เหมือนเดิมนะครับการ์ดใบนี้ก็จะทำให้เวลาที่เราใช้สกิล Poison Weapon เราจะไม่ต้องเสียไอเทมที่ชื่อว่า New Poison หรือว่าไอเทมพิษใหม่เพิ่มเติมนะครับเท่ากับว่าเราก็จะสามารถเคลือบสกิลพิษใหม่หรือว่า Poison Weapon ได้แบบฟรีๆเลยนั่นเองนะครับการ์ดใบถัดมาก็คือการ์ด Anubis Down นะครับคุณสมบัติของการ์ดใบนี้ก็คือจะสร้าง damage ต่อ monster ทุกเผ่าแรงขึ้น 5%นะครับแล้วก็ลด damage จาก monster เผ่า Angel ลง 30%นะครับและการ์ดอีกหนึ่งใบก็คือการ์ด Alice Down นั่นเองนะครับจะเป็นการ์ดที่เพิ่ม damage กับ MVP แล้วก็มินิถึง 15%เลยนะครับแล้วก็จะทำให้เราโดน damage จาก MVP แล้วก็มินิน้อยลง 15%ด้วยเช่นเดียวกันนะครับถัดมาก็จะเป็นการ์ดในส่วนของเสื้อเกราะกันบ้างนะครับซึ่งการ์ดใบแรกก็คือการ์ดมูหนักดาวนั่นเองนะครับซึ่งคุณสมบัติของการ์ดมูหนักดาวนะครับก็คือจะได้เจาะเกราะกายภาพแล้วก็เจาะเกราะเวทอย่างละ 15%นั่นเองนะครับการ์ดใบถัดมาใบที่2นะครับก็คือการ์ด Archer Skeleton Down นะครับก็จะได้ค่า Strength 2หน่วยแล้วก็ Attack 5%นั่นเองนะครับและการ์ดในส่วนของเสื้อเกราะอีกหนึ่งใบที่ดีมากๆ แล้วก็ราคาถูกมากๆเลยนะครับก็คือการ์ดใบนี้เลยนะครับที่มีชื่อว่า Dark Sword Man นั่นเองนะครับสำหรับการ์ด Dark Sword Man เนี่ยราคาในปัจจุบันราคาเพียงแค่ 56,000 เซนีเท่านั้นเองนะครับเรียกได้ว่าถูกมากๆและคุณสมบัติของการ์ดนี้ก็คือค่า strength เราทุกๆ 10 แต้มนะครับจะทำให้เราได้ค่า INT 1แต้มนั่นเองนะครับหมายความว่าถ้าเรามีค่า strength รวมอยู่ที่ 200 เราก็จะได้ค่า INT เพิ่มขึ้นมาถึง 20 แต้มเลยนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในการ์ดที่เหมาะกับสาย Soul Breaker แล้วก็ราคาประหยัดหามาใช้งานได้ง่ายมากๆเลยนะครับ ส่วนถัดมาก็จะเป็นการ์ดในส่วนของเสื้อคลุมกันบ้างนะครับ การ์ดที่น่าสนใจก็จะเป็นการ์ด Vagabond Wolf Down นั่นเองนะครับ จะได้ค่า strength 10 หน่วย ฟรี 20 หน่วย แล้วก็ทุกๆ 18 strength ของเราจะได้ค่า Attack เพิ่มขึ้นมา 0.5%นะครับ และอีกหนึ่งใบที่น่าสนใจทำง่ายราคาประหยัดนะครับ ก็คือการ์ด Wild Rose Down นั่นเองนะครับ คุณสมบัติของการ์ดนี้ก็คือจะได้ค่า INT 2หน่วย แล้วก็ได้ค่าฟรี 5 หน่วยนะครับ ส่วนถัดมาก็จะเป็นการ์ดในส่วนของรองเท้ากันบ้างนะครับใบแรกที่น่าสนใจก็คือการ์ดไข่หมุนนั่นเองนะครับคุณสมบัติของการ์ดไข่หมุนก็คือจะได้ค่า INT 2หน่วย แล้วก็ได้ฟื้นฟู SP 5 หน่วยนะครับและการ์ดใบที่ 2 ที่น่าสนใจก็คือการ์ด Tasteless นั่นเองนะครับคุณสมบัติของการ์ดใบนี้นะครับก็คือจะทำให้เราโจมตี monster ที่ติดพิษแรงขึ้น 10%นะครับแล้วก็เมื่อโจมตีศัตรูที่ติดพิษอยู่เนี่ยจะมีโอกาส 5%ที่จะทำให้ศัตรูติด stun 3 วินาทีนั่นเองนะครับถัดมาจะเป็นการ์ดในส่วนของเครื่องประดับกันบ้างนะครับใบแรกที่น่าสนใจก็คือการ์ด Wormtail นะครับจะได้ค่า DEX 1แล้วก็ได้ค่า INT 4หน่วยนะครับและการ์ดใบที่ 2 ที่น่าสนใจก็คือการ์ดหมีดำดาวนะครับก็จะได้ค่าฮิต10 หน่วยได้ค่า P Attack 3%แล้วก็ได้ค่า M Attack 3%นะครับและการ์ดอีกหนึ่งใบที่เราจะได้ฟรีจากกิจกรรมสวัสดิการการ์ดก็คือการ์ด Novice Mage นะครับก็จะได้ค่า Max HP 300 หน่วย P Attack 50 หน่วยแล้วก็ M Attack 50 หน่วยนะครับโดยถ้าเราอยากจะประหยัดเงินหน่อยแล้วก็อาจจะใส่เป็นการ์ด Novice Mage เนี่ย1ใบนะครับแล้วก็อาจจะไปซื้อการ์ด Wormtail มาเพิ่มอีก1ใบก็พอแล้วนะครับถัดมาก็จะเป็นการ์ดในส่วนของหมวกกันบ้างนะครับสำหรับการ์ดที่ดีที่สุดในส่วนของหมวกเนี่ยก็คือการ์ดไข่หมุนดาวเลยนะครับคุณสมบัติของการ์ดไข่หมุนดาวก็คือจะได้ All Stat 2หน่วยนะครับได้ค่า Attack 3%แล้วก็เมื่อเราโจมตีปกตินะครับจะมีโอกาส 5%ที่จะทำให้ศัตรูติดสถานะ Fear ต่อเนื่อง 2 วินาทีนะครับแล้วก็เมื่อเราใช้ skill กายภาพนะครับจะมีโอกาส 15%ที่จะทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะ Fear ต่อเนื่อง 2 วินาทีนะครับซึ่งก็จะติด cooldown ที่ 10 วินาที ซึ่งการ์ดไข่หมุนดาวใบนี้เนี่ยก็จะสามารถมา combo กับ skill My Intimidate ได้นั่นเองนะครับเพราะว่า skill My Intimidate เนี่ยจะมีโอกาสทำให้ศัตรูติด Fear อยู่ที่ 45%แล้วก็จะทำ damage กับศัตรูที่ติด Fear เพิ่มขึ้นอีก 30%นะครับถ้าเราใส่การ์ดไข่หมุนดาวเพิ่มเข้าไปอีกเนี่ยโอกาสติด Fear ก็จะกลายเป็น 60%เลยนะครับแล้วเมื่อศัตรูติด Fear เราก็จะทำ damage ได้แรงขึ้นนั่นเองนะครับและการ์ดในส่วนของหมวกใบที่ 2 ก็คือการ์ดมดขาวดาวนั่นเองนะครับจะได้ค่า Pen 3%แล้วก็ถ้าเรามีค่า strength หรือค่า DEX ถึง 225 หน่วย เราจะได้ค่าเจาะเกราะเพิ่มขึ้นอีก 3%นะครับซึ่งข้อดีของการ์ดมดขาวดาวเนี่ยก็คือจะทำแค่ใบเดียวใช้ได้ทั้งสายมีดเบิลและก็ใช้ได้ทั้งสาย Soul Breaker เลยนะครับแต่ถ้าเราจะเน้นไปที่ Soul Breaker โดยเฉพาะเลยเนี่ยตัวเลือกแรกก็ควรจะเป็นไข่หมุนดาวอยู่ดีนะครับส่วนการ์ดเขียวใบอื่นๆที่ราคาไม่แพงและบวก damage ได้ค่อนข้างดีก็จะเป็นการ์ดไรเวิร์ดนะครับจะได้ค่า INT 5หน่วยแล้วก็ได้ค่า M Def 20 หน่วยนะครับและถัดมาส่วนสุดท้ายก็คือส่วนของการ์ดอาวุธนะครับก็ให้เรารอรับการ์ดฟรีมาใช้กันได้เลยนะครับจะได้ประหยัดเงินนะครับซึ่งใบแรกก็คือการ์ด Peony นะครับที่เราจะได้จากกิจกรรม MVP ถ้าเราเอามาทำเป็น Peony ดาวเนี่ยเราจะได้ค่าคิด100 หน่วยนะครับแล้วก็ได้ skill damage เพิ่มขึ้นอีก 10%และการ์ดอีกหนึ่งใบที่ได้ฟรีจากกิจกรรมสวัสดิการการ์ดนะครับก็คือการ์ดบอสดาบนั่นเองนะครับก็จะทำให้เราโจมตี monster ทุกตัวในเกมนี้แรงขึ้น 10%นะครับรวมทั้ง MVP แล้วก็ mini boss ด้วยนั่นเองนะครับถัดมาเราก็จะมาต่อกันในเรื่องของ rune กันบ้างนะครับสำหรับ rune ของสาย Soul Breaker ทั้งหมดจะอยู่ที่โซนแถวแถวขวาล่างทั้งหมดเลยนะครับซึ่งจะมี rune ที่สำคัญสำคัญสำหรับสาย Soul Breaker ก็คือ rune ที่ชื่อว่า Soul Breaker มุ่งมั่นนะครับซึ่งจะเป็น rune ที่สามารถลด delay ของ skill Soul Breaker ได้เม็ดละ 0.25 วินาทีนะครับจะมีทั้งหมด 4 ชิ้นนะครับ 1 2 3 แล้วก็ 4 นะครับก็เท่ากับว่าถ้าเราอัพเต็มทั้ง 4 ชิ้นเนี่ยเราก็จะสามารถลด delay ของ skill Soul Breaker ลงไปได้ 1 วินาทีนั่นเองนะครับซึ่งอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ตอนแรกนะครับว่าถ้าเรายังมีเฟืองที่ไม่เยอะพอนะครับเราก็สามารถที่จะอัพ rune Soul Breaker มุ่งมั่นเพื่อลด delay ของ skill Soul Breaker แค่ 2 ชิ้นก็ได้นะครับเพื่อที่จะลด skill delay ของ skill Soul Breaker ลงไป 0.5 วินาทีนั่นเองแล้วก็ไปใส่การ์ด Highland Parasite ในส่วนโล่เพื่อจะลด delay ของ Soul Breaker ลงไปอีก 0.5 วินาที ก็จะรวมเป็นลดได้ 1 วินาทีเช่นเดียวกันนะครับก่อนอื่นเลยก็ให้เราเปลี่ยนค้นหาเส้นทางให้กลายเป็นเหรียญน้อยที่สุดก่อนนะครับจากนั้นก็ให้เรามากดอัพตัว rune Soul Breaker มุ่งมั่นตัวนี้ได้เลยนะครับซึ่งระบบมันก็จะเลือกเส้นทางที่ใช้เฟืองน้อยที่สุดมาให้เรานะครับเส้นทางนี้จะใช้เฟืองแค่ 30 ชิ้นนะครับแต่ก็จะมีการที่จะต้องผ่าน rune เม็ดนี้นะครับซึ่ง rune เม็ดนี้จะได้ crit damage 5%นะครับไม่ได้มีผลกับสาย Soul Breaker แต่ว่ามันจำเป็นต้องผ่านเพื่อที่จะมาอัพตัว rune Soul Breaker มุ่งมั่นนะครับมันก็เป็นเส้นทางที่ใช้เฟืองน้อยที่สุดแล้วนะครับเพราะถ้าสมมุติว่าเราไปเลือกเส้นทางที่สั้นที่สุดเนี่ยแล้วเราเลือกที่ rune Soul Breaker มุ่งมั่นชิ้นนี้เหมือนเดิมเนี่ยมันก็จะไปผ่านเส้นด้านบนตรงนี้แทนนะครับซึ่ง rune หลายๆเม็ดที่มันผ่านมันก็ไม่มีประโยชน์เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็น rune Double Attack หรือว่า rune Twin Blade Penetration นะครับสำหรับสาย Soul Breaker แล้วก็ไม่ได้ใช้ rune พวกนี้เลยนะครับแล้วมันก็ยังใช้เฟืองเยอะถึง 48 เฟืองด้วยนั่นเองนะครับการเลือกเป็นเส้นทางที่เหรียญน้อยที่สุดก็เลยเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดแล้วสำหรับสาย Soul Breaker นะครับเราก็กดอัพไปได้เลย หลังจากที่เราอัพ rune Soul Breaker มุ่งมั่นเม็ดแรกไปแล้วนะครับก็ให้เรามาอัพเม็ดที่ 2 ที่อยู่ด้านบนตรงนี้ต่อได้เลยนะครับ ซึ่งหลังจากที่เราอัพ Soul Breaker มุ่งมั่นตรงนี้ไปเนี่ยมันจะผ่าน rune เม็ดนี้ด้วยนะครับซึ่งเป็น rune Soul Breaker รุนแรงก็จะทำให้ Soul Breaker ของเรามีอัตราความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก 20%นะครับแต่ว่า 20%ของตัว rune Soul Breaker รุนแรงเนี่ยมันบวก damage ได้ไม่เยอะนะครับเนื่องจากว่ามันจะไปเพิ่ม damage ของในส่วนค่า random ที่เป็นค่า min ค่า max ของ skill Soul Breaker นั่นเองนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะไปอธิบายเพิ่มเติมในส่วนของการอธิบาย skill Soul Breaker ในทีหลังอีกทีหนึ่งนะครับหลังจากที่เราปลด rune Soul Breaker มุ่งมั่น 2 อันนี้แล้วนะครับก็ให้เราใส่คู่กับการ์ด Highland Parasite อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับหลังจากนี้เราจะมีทางเลือก 2 ทางนะครับก็คือเราสามารถที่จะเลือกขึ้นมาเอา rune Poison Catch ซึ่งก็จะเป็น rune ที่จะทำให้เราได้ skill Poison Catch มาใช้นะครับจะเป็น skill ที่จะทำให้ศัตรูโดน debuff แล้วก็โดน damage ธาตุพิษแรงขึ้นถึง 40%นั่นเองนะครับหรือเราจะเลือกลงมาด้านล่างเพื่อที่จะมาอัพในส่วนของตัว rune Soul Breaker มุ่งมั่นเพื่อลด skill delay ของ Soul Breaker ลงไปอีก 0.5 วินาที แล้วเราจะได้ถอดการ์ด Highland Parasite ไปใส่การ์ดใบอื่นก็ได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ถ้าใครที่อยากจะได้ damage ของ Soul Breaker ให้แรงมากยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ ก็สามารถที่จะข้ามในส่วนของรูน Soul Breaker มุ่งมั่นตรงนี้ไปก่อนได้นะครับ โดยที่เราก็จะต้องใส่ตัวการ์ด Highland Parasite กันไปก่อนนะครับ ก็ให้เราข้ามรูน 2 เม็ดนี้ลงมาเพื่อที่จะมาอัพตัวรูน Soul Breaker เพิ่มระดับไปก่อนได้เลยนะครับ ซึ่งเมื่อเราเลือกเป็นการค้นหาเส้นทางที่เป็นเหรียญน้อยที่สุดแล้วเนี่ย มันก็จะอ้อมเส้นทางตรงนี้ลงมาให้นะครับ ซึ่งตัวรูน Soul Breaker เพิ่มระดับเนี่ยก็คือจะทำให้ทุกๆค่า INT ของเราจะเพิ่มความเสียหายให้กับสกิล Soul Breaker ได้ 6 หน่วยนะครับ ซึ่งรูน Soul Breaker เพิ่มระดับเนี่ยตอนเป็น Assassin Cross จะมีทั้งหมด 5 ชิ้นนะครับ ก็คือตรงนี้ 1 ชิ้น ตรงนี้ชิ้นที่ 2 ชิ้นที่ 3 ชิ้นที่ 4 แล้วก็ชิ้นที่ 5 นะครับ ถ้าเราอัพครบทั้ง 5 จุดเนี่ยก็จะทำให้ทุกๆค่า INT ของเราจะเพิ่มความเสียหายให้กับสกิล Soul Breaker ได้ถึง 30 หน่วยเลยนะครับแต่ถ้าเราขึ้นมาเป็นคลาส3หรือว่า guillotine cross แล้วนะครับ ทางด้านซ้ายสุดของหน้ารูนเนี่ยจะสามารถอัพรูน Soul Breaker เพิ่มระดับได้อีก 3 จุดนะครับ ซึ่งข้อดีของการที่เราเลือกมาอัพรูน Soul Breaker เพิ่มระดับให้มันเต็มก่อนเนี่ยก็จะทำให้เราทำ damage สกิล Soul Breaker ได้รุนแรงขึ้นนะครับ แต่ข้อเสียก็คือเราจะต้องใส่การ์ด Highland Parasite เพื่อลด delay ของสกิล Soul Breaker กันไปก่อนนั่นเอง โดยหลังจากที่เราอัพสกิล Soul Breaker เพิ่มระดับครบเรียบร้อยแล้วเนี่ย ถ้าเพื่อนๆยังอยากจะได้ความแรงสกิล Soul Breaker มากยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ โดยที่ไม่ได้สนใจว่าจะต้องใส่การ์ด Highland Parasite ไปก่อนเนี่ย เพื่อนๆก็สามารถที่จะมาอัพในส่วนของสกิล Soul Breaker รุนแรงกันต่อได้เลยนะครับ ซึ่งรูน Soul Breaker รุนแรงก็คือรูนที่จะบวกอัตราความเสียหายของ Soul Breaker เพิ่มขึ้น 20%นั่นเอง จะมีทั้งหมด 5 จุดนะครับ ซึ่งจุดแรกก็คือจุดที่เราเคยอัพกันไปแล้วตรงนี้ จุดที่ 2 จะอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้จุดที่ 3 จุดที่ 4 และก็จุดที่ 5 นะครับ ก็จะเพิ่มอัตราความเสียหายได้ทั้งหมด 100%นั่นเอง ซึ่งหลังจากที่เราอัพรูนที่เพิ่ม damage ของสกิล Soul Breaker ครบทุกอันแล้วเนี่ย เราก็ควรที่จะกลับมาอัพตัวรูน Soul Breaker มุ่งมั่นอีก 2 ชิ้นที่เราติดค้างกันไว้แล้วนะครับ เราก็จะได้มีอิสระในการใส่การ์ดในส่วนโล่นั่นเองนะครับ แต่ถ้าใครที่ยังไม่สนใจอีกยังคิดว่าจะใส่การ์ด Highland Parasite กันไปก่อนก็ได้เนี่ย ก็สามารถที่จะขึ้นมาอัพรูน Poison Cast เพื่อที่จะทำให้ศัตรูโดน debuff โดน damage ธาตุพิษแรงขึ้น 40%ไปก่อนก็ได้นะครับ แต่ในที่นี้ผมจะเลือกมาอัพในส่วนของตัวรูน Soul Breaker มุ่งมั่นกันไปก่อนละกันนะครับ เราจะได้มีอิสระในการไปใส่การ์ดส่วนโล่มากขึ้น แต่ทีนี้ผมก็เฟืองหมดไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่สามารถที่จะอัพรูน Soul Breaker มุ่งมั่นอีกชิ้นหนึ่งได้ ซึ่งก็ต้องรอเก็บเฟืองเพิ่มเติมกันต่อไปนะครับ ส่วนการอัพรูนหลังจากนี้เพื่อนๆสามารถที่จะมาอัพรูนต่อจากเส้นทางทางด้านซ้ายตรงนี้ต่อได้นะครับ เพราะว่าจะมีรูนทางด้านซ้ายมือที่จะสามารถไปต่อกับตัวรูน Enchant Deadly Poison Upgrade ได้นะครับ ก็จะทำให้สกิล Enchant Deadly Poison หรือว่าสกิล EDP ของเราเพิ่ม Attack 2%แต่ว่าก็จะต้องใช้ Poison เพิ่มขึ้น 1 ขวดนะครับ ซึ่งรูน Enchant Deadly Poison Upgrade ก็จะมีทั้งหมด 5 ชิ้นนะครับ ก็คือจุดนี้จุดที่ 1 จุดที่ 2 จุดที่ 3 จุดที่ 4 แล้วก็จุดที่ 5 นะครับ ถ้าเราอัพครบเลยก็จะทำให้เราใช้ EDP แล้ว Attack เพิ่มขึ้นอีก 10%เลยนะครับ หรือใครที่อยากจะเน้นไปทาง PVP เต็มตัวเลยเนี่ยก็สามารถที่จะมาอัพไปในส่วนของตัวรูนที่เพิ่ม damage ต่อ Demi Human ได้นะครับ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด 2 จุดนะครับ ก็คือจุดนี้เพิ่มได้ 2.5%แล้วก็จุดนี้เพิ่มได้อีก 2.5%นะครับ รวมแล้วก็เป็น 5%แล้วก็จะมีรูนที่เพิ่ม damage กับ monster ขนาดกลางได้อีกนะครับ จะอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ ก็จะมีทั้งหมด 3 จุด จะมีจุดนี้ 2.5%จุดนี้ 2.5%แล้วก็จุดนี้อีก 2.5%นะครับ รวมแล้วก็จะเป็น 7.5%นั่นเอง ซึ่งหลังจากนี้เพื่อนๆสามารถที่จะอัพรูนไปตามแนวทางที่ตัวเองต้องการได้เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการอัพรูนของสาย Soul Breaker เรื่องถัดมานะครับผมก็จะมาอธิบายในส่วนของการคำนวณ damage ของสกิล Soul Breaker ให้เพื่อนๆเข้าใจกันหน่อยนะครับ ซึ่งเพื่อนๆหลายๆคนยังมีความเข้าใจผิดกับการคำนวณ damage ของสกิล Soul Breaker กันอยู่นะครับ ก็คือสกิล Soul Breaker เนี่ยจะเอาค่า P Attack ของเรามาคำนวณนะครับคูณกับ 1,320% อันนี้คือที่เลเวล20 นะครับ แล้วก็ไปบวกด้วยค่า INT ของเราคูณด้วย 70 นะครับ แล้วก็บวกด้วยค่าสุ่มนะครับ ซึ่งค่าสุ่มก็คือค่า INT คูณด้วย 5 หรือไม่ก็ค่า INT คูณด้วย 50 นะครับ จะมีสุ่มเป็นค่า min กับค่า max นั่นเอง ซึ่งในตรง damage สุ่มนี่แหละคือในส่วนของ damage ที่จะเพิ่มได้ด้วยตัว rune Soul Breaker รุนแรง ที่จะเพิ่มอัตราความเสียหายของ Soul Breaker 20%ต่อ rune 1ชิ้นนั่นเองนะครับหมายความว่าเราไม่ต้องไปหา status M Attack แล้วก็ไม่ต้องไปหา status Ignore M Def นั่นเองนะครับ และเรื่องที่2นะครับก็คือเรื่องของการใช้กำไลข้อมือ Nine Bracelet นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวกำไลข้อมือ Nine Bracelet เนี่ยจะทำความเสียหายกายภาพระยะไกลได้แรงขึ้น 15%นะครับ ซึ่ง Nine Bracelet เนี่ยจะสามารถเอามาเพิ่ม damage ให้กับสกิล Soul Breaker ได้ก็ต่อเมื่อตัวอาวุธ Fortune Sword ของเราไปถึงบวก 15 แล้วนั่นเองนะครับ เพราะว่าตอนบวก 15 ของมีด Fortune Sword ก็คือจะมีการเอาความเสียหายระยะไกลมาคำนวณเพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่งตอนนี้อาวุธของผมยังอยู่ที่บวก 10 อยู่นะครับ ก็หมายความว่าตัว Nine Bracelet เนี่ยจะไม่สามารถเพิ่ม damage ให้กับสกิล Soul Breaker ของเราได้นั่นเอง แล้วเดี๋ยวผมจะ test damage ให้ดูนะครับ โดยที่ผมจะใส่โล่ Academy ที่เป็นสายเจาะเกราะ test ก่อนนะครับ โดยที่หุ่นไม้ในบ้านผมก็จะไม่ได้ใส่ค่าเกราะเพิ่มให้มันเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดู damage Soul Breaker กัน โอเคครับ damage ที่ทำได้ก็จะอยู่ในช่วงประมาณ120,000ถึง130,000นะครับอย่างที่เห็นเลย ทีนี้เดี๋ยวเราจะเอากำไลข้อมือ bracelet มาใส่นะครับ ซึ่งถ้าสมมุติว่ากำไลข้อมือ bracelet มันมีผลกับการเพิ่ม damage ของ Soul Breaker ของเราจริงเนี่ย damage ของเราจะต้องเพิ่มขึ้นแล้ว เพราะว่าตัวโล่ Academy ที่เป็นสายเจาะเกราะเนี่ยมันไม่มีผลกับการตีหุ่นฟางอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดู damage กันนะครับ ตอนนี้ใส่กำไลข้อมือ Nine Bracelet ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างที่เห็นเลยนะครับว่า damage จะอยู่ในช่วงประมาณ 120,000ถึง 130,000 อยู่เหมือนเดิมนะครับอาจจะดูเบากว่าโล่นิดหน่อยด้วยนะครับ เพราะว่าในส่วนของโล่มันมีบวก strength 4แล้วมันก็มีค่า off mail attack อีกนิดหน่อยด้วยนะครับซึ่งจากการทดลองเมื่อกี้ก็จะเห็นเลยว่า damage ที่ทำได้เนี่ยมีระดับที่ใกล้เคียงกันมากๆเลยนะครับก็หมายความว่าตัวกำไลข้อมือ Nine Bracelet เนี่ยจะยังไม่มีผลกับ damage ของสกิล Soul Breaker ในตอนที่อาวุธของเรายังไม่ถึงบวก 15 นั่นเองนะครับเรื่องถัดมานะครับเราจะมา test สกิล My Intimidate ให้เพื่อนๆดูกันบ้างนะครับว่าความสามารถที่ทำให้ศัตรูติด fear แล้วก็เมื่อศัตรูติด fear จะโดน damage แรงขึ้นเนี่ยเราจะทำ damage ได้แรงขึ้นขนาดไหนนะครับ โดยผมจะ test ที่สกิลเลเวล9ก่อนนะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้ job ผมยังไม่ได้เยอะพอที่จะอัพถึงเลเวล15 นะครับ โดยที่สกิลเลเวล9เนี่ย Soul Breaker ก็จะมีโอกาส 27%ที่จะทำให้ศัตรูติดสถานะ fear นะครับ แล้วก็เมื่อศัตรูติดสถานะ fear แล้วก็จะโดน damage จาก Soul Breaker แรงขึ้นอีก 27%นะครับเดี๋ยวเรามาดู damage ที่เพิ่มขึ้นกันนะครับว่าเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะใช้ Soul Breaker hit แรกไปก่อนนะครับ hit แรกจะเป็น damage ปกติที่ยังไม่ได้ติด fear นะครับ 140,000 นะครับ ฮิตที่ 2 ตอนนี้ติด fear แล้วนะครับ กลายเป็น 170,000 เลยนะครับ จาก 140,000 ขึ้นมาประมาณ 30,000 เดี๋ยวดูตัวที่ 2 กันบ้าง ยังไม่ติด fear นะครับ 130,000 นี่ติด fear แล้วนะครับ กลายเป็น 177,000 นะครับ ก็เกือบเกือบ 40,000 เหมือนกันนะ ต่อมาตัวที่ 3 นะครับฮิตแรกนะครับ ยังไม่ติด fear 137,000 นะครับฮิตที่ 2 ไม่ติด ฮิตที่ 3 ก็ยังไม่ติดนะครับ ตัวนี้ไม่ติด fear เลยนะครับได้ 140,000 โดยประมาณ ตัวนี้บ้างนะครับฮิตแรกยังไม่ติด 140,000นะครับยังไม่ติดฮิตที่ 3 ก็ยังไม่ติดนะครับตัวนี้ไม่ติด fear เหมือนกัน ต่อมาตัวที่ 5 ฮิตแรกนะครับ 140,000 ฮิตที่ 2 130,000นะครับแล้วก็ฮิตนี้ติด fear แล้วนะครับมีรูปหัวกะโหลกม่วงๆขึ้นมาบนหัวกลายเป็น 180,000 เลยนะครับเดี๋ยวมาดูตัวนี้กันบ้างนะครับฮิตแรก ที่ติด fear เลยนะครับพอใช้ซ้ำเข้าไปปุ๊บกลายเป็น 170,000 เลยจากครั้งแรกที่เป็น 140,000 ก็เพิ่มขึ้นมาประมาณ 30,000 ถึงเกือบ 40,000 เลยนะครับซึ่งจากการทดลองก็จะเห็นว่าเพียงแค่อัพ skill แค่เลเวล9เท่านั้นเองนะครับโอกาสติด fear อยู่แค่ 27% เท่านั้นเองแต่ว่าก็ติด fear ได้ค่อนข้างบ่อยแล้วนะครับแล้วเมื่อศัตรูติด fear ก็โดน damage จากเราแรงขึ้นเยอะมากๆเลยซึ่งถ้าสมมติว่าเราอัพถึงเลเวล15 แล้วเนี่ยโอกาสติด fear จะกลายเป็น 45% เลยนะครับด้วยเหตุนี้เลยทำให้สาย Soul Breaker เนี่ยเหมาะที่จะไปจับคู่กับการ์ดไข่หมุนดาวมากๆเลยนะครับเนื่องจากการ์ดไข่หมุนดาวจะทำให้มีโอกาสติด fear เพิ่มอีก 15% เลยนะครับก็จะช่วยทำให้เราป่วนศัตรูได้ดีขึ้นนะไม่ศัตรูติด fear บังคับตัวเองไม่ได้แล้วก็เราก็จะทำ damage แรงขึ้นด้วยนะครับผมโอเคครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ guide แนวทางการเล่น Assassin สาย Soul Breaker นะครับผมมองว่าสายนี้เป็นสายที่เล่น PVP และ Guild War ได้สนุกที่สุด แล้วก็มีประสิทธิภาพที่สุดแล้วในบรรดาทุกสายของอาชีพ Assassin หรือว่า guillotine cross นะครับเพราะว่าสายนี้สามารถที่จะเล่นเป็นสายตีระยะไกล สร้างความป่วนได้ด้วยการทำให้ศัตรูติดพิษจากหมอกพิษ หรือว่าทำให้ศัตรูติด fear จาก skill Mind Intimidate ก็ได้นะครับ นอกจากนี้ก็ยังมี Mobility ในการจับตัวได้ค่อนข้างยาก เพราะยังมีทั้ง Hiding มีทั้ง Backslide เรียกได้ว่าเป็นสายที่ครบเครื่องมากๆสำหรับการเล่น PVP Guild War นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่อง RizingFaze เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ เราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ